โรงเรียนเปิดเทอมแล้วคุณอาจจะมีความเศร้าและก็เครียดกับการเรียนแต่วิดีโอเหล่านี้จะทำให้คุณฮาจนลืมเรื่องเปิดเทอมไปเลยสวัสดีวัยรุ่นเปิดเทอมทุกท่านมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเพิ่มความรู้ใส่สมองหลายคนไม่ชอบนะครับแต่ผมคิดถึงช่วงเวลานั้นซะเหลือเกินเพราะแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมือนขาดหายไปถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เรียนนะเช่นเหตุการณ์โดดเรียนเหตุการณ์ลอกการบ้านปั่นงานไม่ค่อยทันอะไรแบบนี้มันคือสีสันของชีวิตมันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราจะต้องได้เจอและผมหวังว่าทุกคนจะพยายามจนผ่านมันไปได้เรามาดูกันดีกว่าว่าเปิดเทอมนี้มีอะไรฮาๆให้เราดูบ้างแคปชั่นบอกกูขอโทษ
เราไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกแล้วอะ
<laughs>
เราอายคน
กูว่าแล้ว บิดขี้เกียจไม่หลอยน้ำใช่ <laughs> อุ้ย ชุดช้างทั้งตัวกลัวเขาไม่รู้เหรอว่าเป็นชาวต่างชาติเยี่ยมจริงๆยังโอมอายุเท่าไหร่23เด็กกว่าผมนะ ยังไม่ใช่ครับคนนี้ <laughs> ยังไม่ใช่ยังโอมนะนี่ยังแจ๊สแคปชั่นบอกแล้วอีกข้างล่ะ อ่ะ ว้าว กิน แน่ เกินไปเปล่า <laughs> ไม่ได้ดีใจนะเห็นสีหน้าไหมเสียใจขึ้นมาแค่ข้างเดียวแคปชั่นบอกว่าฝันนี้ช่างงดงาม เรียบร้อย อย่าเป็นอย่างนี้เลยครับ <laughs> ออกแนวจันไรไม่เอาจีบสาวในเกมสมัยนั้น
สวัสดีครับชื่ออะไรเหรอครับ
สมัยนั้นคือสมัยไหน
อ๋อยินดีรู้จักครับผม
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวยชื่ออะไรครับเนี่ย
ไอ้เชี่ย
ให้ผมไปส่งกลางไหมครับ
โอ้โหนี่กูรัดมงคลไปแล้วเนี่ยรัดผ้าพอกหัวกูยังปวดหัวเลยสวัสดีครับผมสวยผมต่อยตึงนะครับแคปชั่นบอกเมื่อคุณซื้อชุดเผื่อโต โอ้โห แก๊งสเตอร์พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสกูก็สอบสี่วงเท่ที่สุดแคปชั่นบอกสิให้กินบ่นี่ <laughs> อุ้ยเกินปุ้ยใกล้ขนาดนั้นแต่ยังถือว่าสอนหมาดีนะถ้าเป็นหมาตัวที่บ้านผมแล้วก็รับรองว่าไม่เหลือและยายก็ชอบเลี้ยงเอามานั่งดูข้างๆอดใจไม่ได้สุดท้ายหมาก็อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกแบบนั้นเลยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผมบ้านใครเป็นไหมรักหมามากกว่าหลานมากกว่าลูกโชว์ผ่าไม้ด้วยมือ บับ อะ อืม มือสั่นนะ <laughs> รีบเดินมาปิดกล้องด้วยนะ รู้ว่าเจ็บแต่คุณเก็บอาการ กินโชว์มาไกลหมอกบังฟู้ด ครับผม โอ้โหไวมาก คุณลุงเอา2อันเลยนะ น่าจะเป็นพ่อ แรกๆก็หิว สักพักเริ่มไม่ใช่ อะไรก่อน วัฒนธรรมการกินบ้านเขากับบ้านเรามันต่างกัน แคปชั่นบอกอย่าเลื่อน ยื่นรูปให้ดู
Hold on, hold on, hold on. Wait. <laughs> Hey, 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 hey!
อีกนิดเนี่ยกูกัดแล้วนะมึงเป็นโรคบ้าอะไรชอบเลื่อน และกูก็ไม่รู้ด้วยว่ากูไปเซฟรูปอะไร โค้ชสั่งให้ประกบติดตัวต่อตัวเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมีปัญหากันหรือเปล่า ว่ะเด็กคนนี้มันอนาคตไกล พายายไปเที่ยวพูลวิลล่าย่านพัทยา ก็ทำสวนให้เขาไปเลยสิคะ บ้านสวย เรียบร้อย มันอดไม่ได้นะคนแก่ อ้าวรดน้ำไม่ด้วย <laughs> ถ้าเจ้าของรีสอร์ทเห็นนะครับ รบกวนส่วนลดนิดนึง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวคอพี่สาวกับพี่ชายเรานะคะ โอ้โห เหมือนคอคางคกเลย
ที่ว่ากล้าพูดกล้าเสีย ตอนนี้พี่สาวกับพี่ชายรู้หรือยัง เตรียมตัวได้เลย หลังลาย แคปชั่นภาษาจีนนะผมอ่านไม่ออก อุ้ย เอ้า เรียบร้อย โอ้ย กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง แคปชั่นบอกว่าคุ้มที่จะเสี่ยง ฟึบ โอ้โหเท่ เด็ดเลย โอ้โห เอาแล้ว ไปพี่ กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ครั้งที่สอง
แต่ถ้าให้วิ่งไปเล่นอยู่ห้องน้องระวังห้องน้องรกนะ
ทำไมอะคะ
ก็อ้วชอบลื้อ
แล้วมึงจะเลอะทำอะไรอะ ให้มึงไปก็พอแรงแล้ว
อย่าไปใช้มุกนี้กับคนรักความสะอาด เพราะว่าเขาไม่ชอบหรือ <laughs> ชอบปะเมื่อเราให้เพื่อนเดินปักให้ ช่างไฟ คือ กูอย่างชอบเลยบรรลัยการช่างก็อย่างนี้นะฮะมันต้องมีสายอะไรผิดนะทุกคนเอาจริงๆอันนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาของเพื่อนแล้วต้องไล่สายใหม่นะอย่างนี้ไม่รอดนะครับอันตราย <laughs> ขอบคุณที่รีบไปช่วยเครื่องปริ้นนะน้องสาว
พี่เอง
จ้ะ อุ้ย
คนเดิม
เรียบร้อย ขาติด
ก็จะเล่าไม่เอาก็จะเขาไม่แคร์
อุ้ย
เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา
ขาติด
มีความสุข
โอเคเครื่องปริ้นยังดีอยู่พี่แล้วพี่เป็นไงกางเกงฉีกรู้เลยว่าสนิทกันจริงกูม้วนผมครึ่งชั่วโมงเปิดประตูออกมาสภาพมันดีฟของฉัน พายุเข้า เรียบร้อยมันดิฟไม่อ่อนโยนต่อคน <laughs> แคปชั่นว่าแม่บอกกี่ครั้งแล้ว
ลูก แม่บอกกี่ครั้งว่าอย่าไปเล่นกับมันสกปรก มันโสโครก ไปล้างมือเดี๋ยวนี้
ไป
ล้างทุกวันนะมันสกปรกอย่าไปเล่นกับมันนะลูกนะ โอเคไหมโอเคไม่ต้องไปเล่นกับมันหรอก
ฟังแม่ไว้คราวหน้าจะได้ไม่ต้องไปเล่นกับมันอีก <laughs> งานแต่ง จังหวะดีอะต้องมี <laughs> ทั้งงานให้เธอเป็นจุดสนใจอยู่คนเดียวแย่งซีนไปเลยนี่แหละวิธีทำให้ตัวเองเด่นที่สุดชุดเชิ้ตไม่ต้องเตรียมเพียงแค่คุณเดินมาโดดน้ำแค่นั้นจบนั่นแหละครับทุกคนนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่จะทำให้คุณขำขันต้อนรับเปิดเทอมจะได้ไม่ต้องเครียดว่าครูสั่งงานอะไรอย่างนี้อีกแล้วก็มันอาจจะทำให้ลืมไปได้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำถือว่าเป็นการพักสมองผ่อนคลายสบายอารมณ์นะและถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับฝากกดไลค์ช่องของเราไว้กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาใครเคยเจอเหตุการณ์ไหนบอกได้ไม่ดราม่าจ้า